แต่ว่าพอได้ออก
มอหาดใหญ่ มอม้าชมวิวครับ นี่เราพาทีมงาน
โยแม่นครับ
เอ็นดูโร่นะครับ การกุศลนะครับ
ว้าว
ที่
ใครโดดอยู่
บ้านสะท้อนนะครับ บ้านป๋องสะท้อนนะครับ
เอาสองป๋องได้ไหมอ่ะ
อยากจะ ของดีครับ ปลาตะเบียงไหม ปลาตะเบียงเหรอ
ใช่ พาครับผม บ้านป๋อง สาวๆ เยอะมากเลยวันนี้ ประมาณเจ็ดคนสาวๆ
โอเคครับ
น้องๆ น่ารักมากเลยพี่ ผมใส่ซีนจำมาที่เนี่ย
เนี่ยคนนี้ครับ ฉีดโคลนใส่เด็กเมื่อกี้ เด็กหญิงสองคน
จริงเหรอ
สองคนที่ยืนได้ดู เด็กหญิงคนหนึ่ง แค่คนหนึ่ง
ผมเหรอ
เจ้าเนี่ยเต็มๆ เลย บุ้ม เต็มหน้าไปเลย โอ้ย
ได้ภาพไหม ได้ภาพไหมไม่รู้
ได้ภาพ ได้เนี่ยเต็มๆ มันเนี่ย ถึงกับที่ว่าน้องอย่าจอดตรงนี้ น้องไม่ได้โคลนชุดเลย น้องไปเงินเลย
เออ เดี๋ยวไปยืนตรงนั้นเหรอ
เออ เต็มๆ เลย
เนี่ย จำได้ว่าคันนี้
เบรกไม่ทันเลยเนาะ
ที่ได้เห็นพ่อมันเข้าไปเอาปืนเนาะ
ไม่แน่อยู่ ไม่แน่อยู่
แล้วเมื่อกี้ละไม่ว่า
ไม่ พี่ว่าน้องอย่าจอดตรงนี้ น้องจะได้ น้ำตกครับ น้ำตก ปอนครับ พี่ช่างปอนหาดใหญ่ ประตูหาดใหญ่ครับ ประตูหาดใหญ่ท่าข้ามครับ
ไม่ตัดมันดิ
ไม่ตัดมัน
เส้นทางยังไม่มันครับ ยังไม่ถึงกึ่นนะครับ นักตู
ไม่เหนียวนี่ผมไม่มันจริงเลย
มือตึงครับเมื่อกี้
แต่งหน้าครับ มีแต่ทีมฟอร์ฟันหาดใหญ่ครับ
ยกล้อล้มอยู่ในคู
ใครอ่ะ เอาดิ
ยกล้อข้ามขอนไม้นั่นแหละ
สวยงามครับ ผู้สนับสนุนหลักหาดใหญ่ครับ สุดเส้นทางครับ
ไม่มีกล้อง
จิ เออ จิอลูมิเนียมครับ หาดใหญ่
เจ๊ เวลาบิดทั้งมันนั่นอย่าบิดให้แรงๆ ว่าแตกเนี่ย ไม่ลองไม่เจอก็ลองได้ บิดให้แน่นไหมพี่
โอ้ เพื่อนๆ อีกนะครับ ประมาณ 70 คัน อยู่ข้างหลัง
ผมเห็นอยู่
ฟอนหาดใหญ่มาก่อนครับ เปิดมาก่อน
ดำน้ำเลย ดำน้ำเลย ช่างเล็กดูไหมช่างเล็กมาได้มันที่อ่ะ
ทีมด้วย ท่านผู้นำครับ พิวิทย์ครับ บอวิทย์ สวัสดีครับ
30,000 เดี๋ยวลงเงินหาเนี่ย
ไม่จังเด็กนั้น ไม่รู้ว่าสิ่งก็